สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ สิพาพี่น้องมาเบิงคางคกให้โชคนะครับผม ขี่คางคากคางคกให้โชคนะครับ เดี๋ยวเฮาสิไปลุ้นพร้อมกันเลยนะพี่น้องครับ <coughs> ลุ้นพร้อมกันนะครับ เบิ่งว่าเพิ่นสิให้ตัวใดนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ มื้อนี้วันที่ 16 นะครับ กุมภาพันธ์ 64 นะครับ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งพร้อมกันเลยนะครับผม นี่นะครับ สิพาพี่น้องนะครับ มาลุ้นมาเบิ่งว่าเพิ่นสิให้ตัวใดนะครับ งวดนี้นะครับ พอดีว่าย่างมาก็เลยเห็นนะครับ เพิ่นกำลังโดดสิเข้าเฮือนนะครับผมนะครับ เพิ่นอาจจะเอาโชคมาให้หรือจังไดนะครับ สำหรับงวดนี้เดี๋ยวเบิ่งพร้อมกันครับผมพี่น้อง ปึ๊บ เห็นบ่ครับ ผู้ใดเห็นตัวใดเนาะครับผมนะครับ เดี๋ยวผมสิหมุนหาให้นะครับ เห็นตัวไหน โศกๆมันๆครับมื้อนี้ หมุนหาให้ครับพี่น้อง เพิ่นบ่ติงเลยนะ แล้วเพิ่นบ่ดิ้นนะครับ อยู่ซื่อๆอยู่ ผมเห็นเลข 5 นะครับ เลข 5 ผู้ใดเห็นตัวใดนะครับ ผมเห็นเลข 5 ครับพี่น้อง 53 บ่ 5 5 57 57 หรือ 53 ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้แหละนะครับผม หรือผู้ใดเห็นตัวใดนะครับ 57 หรือ 53 ประมาณนี้นะฮะ ครับผม ขอบคุณที่รับชมนะครับผม เสี่ยงโชคกันมื้อนี้ครับผมพี่น้อง โชคๆ หมานๆ ครับ เบิ่งอีกรอบหนึ่ง 57 หรือ 53 ประมาณนี้นะครับผม อันนี้เบิ่งตอนบ่ทันได้ทาแป้งนะครับ เดี๋ยวผมสิทาแป้งให้เบิ่งนะครับ บัดนี้ เบิ่งว่ามันสิออกตัวใดนะครับ เลขสิขึ้นตัวใดนะครับผม อันนี้หลังจากที่ผมเอาแป้งทาเด้อครับนี่ เอาแป้งทาแล้วนะครับ เห็นบ่ ประมาณนี้นะครับ ผมสิหมุนหา บ่ค่อยชัด นี่เอาแป้งทาเลยเด้อพี่น้อง ครับ หลังจากที่ทาแป้งแล้วนะครับผม นี่นะครับ ผมสิหมุนหา เห็นไหมครับ ก็เลข 5 เหมือนเดิมนะครับ ก็แล้วแต่ผู้ใดเห็นตัวใดนะครับผม ครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ มื้อนี้โชคๆ หมานๆ ครับผม สวัสดีครับ เพิ่นอยากไปแล้ว